วันวิสาขบูชา คือวันสำคัญสูงสุดในพระพุทธศาสนา ซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ของทุกปี และมีความพิเศษอย่างยิ่ง เพราะเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญ สาม ประการในชีวิตของพระพุทธเจ้า ทั้งประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ซึ่งล้วนเกิดขึ้นในวันเดียวกัน ประการแรก ประสูติเจ้าชายสิทธัตถะประสูติที่สวนลุมพินีวันประเทศเนปาล เมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่แล้ว ท่ามกลางบรรยากาศสงบงาม ทารกน้อย เก้าเจ็ดเก้า พร้อมเปล่งวาจาแห่งปัญญาประกาศการมาบังเกิดของพระโพธิสัตว์ ประการที่สอง ตรัสรู้ หลังจากเสด็จออกบรรพชา เจ้าชายสิทธัตถะทรงบำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัดถึง หก ปี แต่พบว่าการทรมานตนไม่ใช่หนทางหลุดพ้น พระองค์จึงเปลี่ยนแนวทาง มานั่งสมาธิภายใต้ต้นโพริมแม่น้ำเนรัญชลา ตั้งจิตแน่วแน่ว่า หากกายยังไม่ตรัสรู้ จะไม่ลุกขึ้นจากที่นี่ ในคืนนั้นเอง พระองค์ได้ผ่านการต่อสู้กับมารภายนอกและมารในจิตใจ จนกระทั่งรุ่งเช้า ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ กลายเป็นพระพุทธเจ้า ผู้ค้นพบอริยสัจสี่ และมรรคมีองค์แปด หนทางดับทุกข์ที่เป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา และสุดท้าย ปรินิพพาน เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ณ เมืองกุสินารา พระองค์ทิ้งคำสอนอันลึกซึ้งไว้ให้พวกเรายึดถือปฏิบัติ วันนี้จึงเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนทั่วโลก ร่วมกันระลึกถึงพระพุทธเจ้า ด้วยการทำบุญรักษาศีล ฟังธรรม และเวียนเทียน เพื่อเสริมสร้างปัญญาและความสงบในจิตใจ วิสาขบูชาไม่ใช่แค่วันสำคัญทางศาสนา แต่คือการระลึกถึงแสงสว่างแห่งปัญญา ที่พระพุทธเจ้ามอบไว้แก่โลกใบนี้